สวัสดีครับ เทนนิสชายคู่ไทยคว้าเหรียญทองแดง การแข่งขันเทนนิสกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ สนามโอลิมปิกเทนนิสเซ็นเตอร์ประเทศจีน เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันประเภทชายคู่รอบรองชนะเลิศ ณัฐ ปัชญาอิสโร และแม็กแม็กซิมัสพลาพลโจร ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย คู่มือ 362 และ 471 ของโลกตามลำดับ ซึ่งจับคู่กันเป็นครั้งแรก ลงสนามตัดเชือกกับ สูยู่ซิวและเจสันจุง คู่นักหวดจากไต้หวัน คู่มือ 234 และ 688 ของโลกตามลำดับ ผลปรากฏว่าคู่หนุ่มไทยพ่ายไปอย่างหวุดหวิด 1-2 เซต ด้วยสกอร์ 6-4 6-7 ไทเบรก 5-7 และซูเปอร์ไทเบรก 2-10 ปัชญากับแม็กซิมัสได้เหรียญทองแดงไปครอง ซึ่งเป็นเหรียญแรกของเทนนิสไทยในเอเชียนเกมครั้งนี้ หลังจบการแข่งขันปัชญากล่าวว่า วันนี้เราเริ่มต้นได้ดี แต่ไปพลาดนิดหน่อยในช่วงเข้าไทเบรก ส่วนการเล่นในช่วงซุปเปอร์ไทเบรก 10 คะแนน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ รวมไปถึงฝั่งเขาเสิร์ฟดีด้วย ส่วนฝั่งเราเสิร์ฟไม่ค่อยลงทำให้ประสิทธิภาพของลูกเสิร์ฟน้อยลงไป สุดท้ายก็เลยแพ้ไป ส่วนตัวมองว่าการคว้าเหรียญทองแดงได้รู้สึกว่าเกินเป้ามากๆ เนื่องจากก่อนหน้านี้เราสองคนไม่เคยจับคู่เล่นด้วยกันมาก่อน การจับคู่กันในรายการนี้ ซึ่งถือว่าเป็นรายการใหญ่ด้วย เราสามารถเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จภูมิใจมากๆ ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าหากหลังจากนี้สมาคมวางตัวเป็นชายคู่คู่ใหม่ที่จะลงแข่งขันรายการอื่นๆในอนาคตด้วย ปัชญากล่าวว่าสำหรับตัวเองรู้สึกว่าดี เราเล่นกันแมตช์แรก แล้วทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมาก หากมีเวลาจับคู่เล่นร่วมกันไปเรื่อยๆ เชื่อว่าจะดีขึ้นกว่านี้ ด้านแม็กซิมัสกล่าวว่าดีใจที่ได้เหรียญซึ่งมาถึงรอบนี้ได้ถือว่าดีมากแล้ว ส่วนเกมนี้เราเริ่มต้นได้ดี โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟ แต่เซตต่อมาเสียเยอะขึ้น ส่วนคู่แข่งก็เล่นดีขึ้นด้วย ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณโค้ชและแฟนเทนนิสที่ช่วยเชียร์จนมาถึงรอบนี้ได้ สรุปประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 หางโจวเกม ประเทศจีน ประจำวันที่ 28 กันยายน 2566 มีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 จีน 90 เหรียญทอง 51 เหรียญเงิน 26 เหรียญทองแดง รวม 167 อันดับที่ 2 เกาหลีใต้ 24 เหรียญทอง 23 เหรียญเงิน 39 เหรียญทองแดง รวม 86 อันดับที่ 3 ญี่ปุ่น 18 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 30 เหรียญทองแดง รวม 78 อันดับที่ 4 อุซเบกิสถาน 6 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง รวม 31 อันดับที่ 5 อินเดีย 6 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง รวม 25 อันดับที่ 6 ประเทศไทย 6 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง รวม 18 อันดับที่ 7 ฮ่องกง 5 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง รวม 32 อันดับที่ 8 ไชนีสไทเป 4 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง รวม 14 อันดับที่ 9 อิหร่าน 3 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง รวม 22 อันดับที่ 10 เกาหลีเหนือ 3 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 12 อันดับที่ 11 คาซัคสถาน 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง รวม 22 อันดับที่ 12 อินโดนีเซีย 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง รวม 16 อันดับที่ 13 สิงคโปร์ 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 10 อันดับที่ 14 มาเลเซีย 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวม 9 อันดับที่ 15 เวียดนาม 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง รวม 14 อันดับที่ 16 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 6 อันดับที่ 17 ร่วม มาเก๊าและกาตาร์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวม 4 อันดับที่ 19 ร่วม คูเวตและทาจิกิสถาน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 21 คีร์กิสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 22 มองโกเลีย 2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวม 7 อันดับที่ 23 จอร์แดน 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 24 ฟิลิปปินส์ 1 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวม 6 อันดับที่ 25 ร่วม บรูไน โอมาน และศรีลังกา 1 เหรียญเงิน รวม 1 อันดับที่ 28 อัฟกานิสถาน 3 เหรียญทองแดง รวม 3 อันดับที่ 29 ลาว 2 เหรียญทองแดง รวม 2 อันดับที่ 30 ร่วม บังคลาเทศ อิรัก เลบานอน และเติร์กเมนิสถาน 1 เหรียญทองแดง รวม 1 ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ